ไม่สอนด้วยวิธีการบรรยายหรือว่าเลคเชอร์เนี่ยนะคะ แต่ว่าเป็นการสอนแบบให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมกระตุ้นให้นักเรียนแสดงความคิดเห็น พอมาเจอกันเปิดเทอมครั้งแรกเนี่ย เด็กๆเขาก็หวังมาว่าพอมาเจอปุ๊บก็จะได้เจอการเรียนการสอนแบบนี้แบบนี้ที่เคยเป็นมา แต่มันไม่ใช่ อาจารย์เริ่มต้นยังไงคะ
ผมถามคุณก่อนว่า
ค่ะ
เท่าที่คุณเคยเรียนมาเนี่ยวันแรกที่เข้าไปเรียนในวิชานั้น
ค่ะ
อาจารย์ก็ทำไง
เช็คชื่อก่อน
เช็คชื่อก่อน
งามทัศน์มาค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็อาจารย์ก็จะแจกเอกสารค่ะ เป็นคล้ายๆกับคอร์ส syllabus ให้นักเรียน ว่าเราจะเรียนจะสอนอะไรกันเทอมนี้ยังไงบ้าง ตรงนี้คะแนนเป็นยังไง เพื่อที่เราจะได้ทำคะแนนให้ได้มากที่สุดตามคอร์ส syllabus
แล้วก็บอกวิธีการวัดวัดผลด้วยว่าจะสอบกี่ครั้งกี่คะแนน
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือแจกมาเสร็จเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยเลย เราจะสามารถขาดจะลาจะอะไรได้กี่ครั้งก็ตามตรงนั้นเลย
เช็คชื่อแล้วก็แล้วก็แจกเอาไลน์พูดง่ายๆว่าจะเรียนจะยังไงจะประเมินผลเมื่อไหร่จะสอบเมื่อไหร่
ค่ะค่ะ
ผมคิดว่าวันแรกสำคัญ ถ้าผมทำแบบนั้นเนี่ย นักศึกษาก็จะคิดว่าโอ้ครูก็กำหนดมาหมดแล้วว่าเราต้องรู้อะไร
ค่ะ
เราต้องอ่านหนังสืออะไร เราจะถูกประเมินถูกสอบอย่างไร เราก็ทำตามกฎเกณฑ์ก็แล้วกันยิ่งเช็คชื่อด้วยโอ้โหครูมีอำนาจเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
ผมเข้ามาเนี่ยผมมักจะคุยกันซะก่อน ว่าวิชานี้เนี่ย มันอยู่ในหลักสูตร อยู่ในหมวดวิชาอะไร
ค่ะ
เราเรียนเนี่ยเพื่อให้เรามีความรู้ ภาพใหญ่อะไรและวิชานี้อยู่ตรงไหน
อืม
ของภาพใหญ่ และพอหลังจากนั้นก็บอกว่าเอ๊ะวิชาที่อยู่ตรงนี้ของภาพใหญ่ ถ้าอย่างนั้นเราควรจะเรียนเรื่องอะไร
คืออาจารย์ถามนักศึกษากลับไป
ผมถามนักศึกษาว่าเราควรจะเรียนอะไรบ้าง
อ๋อ
เราควรจะหาความรู้เพื่อตอบคำถามอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ภายใต้ สิ่งขอบเขตของวิชานี้ในหลักสูตรใหญ่
ค่ะ
ที่เราจะมีความรู้ทั้งหมดแต่วิชานี้เป็นแค่ส่วนนี้เนี่ย เราควรต้องเรียนรู้ตอบคำถามอะไรมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง
อืม
ผมก็อาจจะเริ่มจากแจกกระดาษเปล่าๆว่าแต่ละคนคิดอย่างไร
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าบางคนช็อก
<laughs> ใช่หนูก็ยังช็อกอยู่เลยค่ะเนี่ย
เกิดมาบางทีเขาบอกว่าเรียนวิชานี้เพราะเพื่อนบอกว่าน่าเรียน แต่ไม่รู้เลยว่าเรียนแล้วจะรู้เรื่องอะไร
ค่ะ
ทีนี้แหละมันต้องคิด ถ้าเราจะเรียนวิชานี้เออชื่อวิชาว่าไงเปิดดูใหญ่เลย <laughs> ชื่อวิชาว่าอย่างไง แล้วเรียนแล้วเนี่ยมันควรจะเรียนเรื่องอะไรบ้างเพื่อที่จะให้ตรงหรือให้ภายใต้ขอบเขตของวิชานี้
ค่ะ
เรากระตุ้นเขาตั้งแต่
วันแรกที่เจอเลยค่ะ
ชั่วโมงแรกเลย ว่าเขาควรจะเรียนเรื่องอะไรบ้างเรียนรู้อะไรบ้างช่วยแนะนำกันหน่อยได้ไหม
อ่า
และคุณไม่ต้องใส่ชื่อ คุณเขียนแล้วคุณส่งให้ผม
เขียนเยอะเขียนน้อยเท่าไหร่ก็ได้
ตามสบายเลยคุณอยากจะเรียนรู้อะไรบ้างคุณเขียน
ค่ะ
และไม่ต้องใส่ชื่อเพราะฉะนั้นเขียนตามเขาจะได้ไม่อายไง
ค่ะ
โอ้ทีนี้นั่งเขียน เรียนอะไรกันวะ เขียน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  พอเขียนเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ขอเก็บเข้ามา แล้วก็ให้ คนสักสองสามคนช่วยอ่าน
อื
ไม่รู้ว่าเป็นของใครอ่านขึ้นมา
ม หยิบขึ้นมาแล้วก็อ่าน
อ่านหยิบขึ้นมาแล้วก็อ่าน ถ้าอันไหนซ้ำมากๆก็บอกว่าเนี่ยซ้ำ แล้วก็อ่านของที่ไม่ซ้ำเราก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครทั้งหมด
ค่ะ
เสร็จแล้ว ผมเนี่ยก็ฟังไปก็นั่งโน้ตไปนั่งจดไปว่าเออเขาไปเขาอยากจะเรียนรู้ในทำนองอย่างนี้ และเขาก็ได้เรียนรู้กันเองว่าเพื่อนเขาอยากเรียนรู้อะไร
ค่ะ
บางคนก็อยากเรียนรู้อะไรแปลกๆเขาเฮฮากันหัวเราะกันบางคนก็ซ้ำกันอะไรต่ออะไร แล้วก็ผมก็เริ่มมาละว่าเออประมวลได้ความว่าอย่างไรบ้างเมื่อกี้นี้ก็จะมีคน
ค่ะ อืม
ฟังแล้วก็จะบอกว่าเออที่อยากเรียนรู้มากเลยคืออะไรอ่ะขึ้นกระดาษ
ค่ะ
หรือขึ้นหรือเขียนในโปรเจคเตอร์กันแล้วแต่ว่าอ่ะส่วนมากพวกเราอยากจะตอบคำถามนี้ได้อยากเรียนรู้เรื่องนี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 ้
ค่ะ
แบ่งเป็นหมวดหมู่ได้ไหมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พอเสร็จตรงนั้น ใครคิดว่าเราควรจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอีกเพราะว่าหลายคนไม่ได้คิดมาก่อนเพราะเห็น
อ่า
เริ่มเห็นแนว ก็จะมีคนบอกน่าจะเรียนรู้อันนั้นเพิ่มน่าจะเรียนต่อเพิ่มอีก
เขาก็ต่อยอดออกไปค่ะ
บางอันเราก็จัดจัดหมวดแล้วก็ใส่เป็นเรียนรู้เรื่องนี้เรื่องใหญ่คือเรื่องนี้ใช่ไหมย่อยคืออย่างนี้ใช่ไหมใหญ่คืออย่างนี้ย่อยคืออย่างนี้ใช่ไหม
อื ม ค่ะ
โอ้โหทีนี้ก็เริ่มระดมกันไม่มีถูกไม่มีผิดระดมกัน มันก็จะออกมาเป็นเอาไลน์คร่าวๆ
แล้วถ้ามันอาจจะมีเนื้อหาหรือว่าข้อมูลบางส่วนที่มันไม่เกี่ยวกับรายวิชาเลยเหรอคะอาจารย์
นั่นแหละหน้าที่เรา
ค่ะ
ก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยอันนี้มันเกี่ยวไหมกับวิชานี้
<laughs> ค่ะ
คุณคิดว่าเขาตอบได้ไหม ได้
อืมอืมอืมได้มาถึงตรงนี้เราต้องได้ค่ะ
เพราะว่าโถมนุษย์มันต้องมีความคิดอยู่ <laughs> มันจะต้องมีคนบอกเฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยว
อ่า
อันนี้มันเป็นวิชาโน้นเอาไว้คอยเรียนวิชาโน้นเราก็สามารถกระตุ้น ให้ เข้าที่เข้าทางภายในสโคปที่ว่าไว้
แล้วถ้าอะไรที่สำคัญแต่เผอิญมันดันตกหล่นไปล่ะคะ
อ่า นั่นแหละครับก็หน้าที่เรา
<laughs> ค่ะ
พอเขาใส่เขาเขียนเสร็จเรียบร้อยบอกอ้าวใครช่วยจดให้ครูหน่อยนะ ช่วยลองจดดูนะอ้าวเสร็จแล้วผมก็หยิบเอาไลน์เทอมที่แล้ว ปีที่แล้วปีก่อนหน้านั้นรุ่นก่อน
อ๋อ ของรุ่นพี่ค่ะ ค่ะ
ว่าเขาก็ระดมจากอย่างเรานี่แหละและเขา
อืม
อยากจะเรียนกันอย่างนี้ อ้าวลองดูสิ
อืม
ว่าเราจะปรับเอาไลน์ของเราบ้างไหม มันก็ปรับกันใหม่อีกว่าเออเฮ้ยบางทีรุ่นพี่มันมันคิดอะไรมากกว่าเราหรือที่เขาเรียนกันเนี่ยมีอะไรมากกว่าเราจะตัดอะไรออกจะใส่อะไรเพิ่ม ตกลงกัน
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันคิดว่าถ้าจะตอบคำถามนี้ได้ เราจะทำกันยังไง
อืม
เราจะเรียนกันในห้องเรียนหรือจะไปเรียนใน ที่นอกสถานที่ไปดูงานของจริงประเด็นไหนอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ตกลงกัน
อืม
ตกลงกันเสร็จเรียบร้อยผมบอกเอานะผมจะไปพิมพ์แล้วนะ
<laughs> ค่ะ
คราวหน้าผมจะเอามาแจก ว่าเราได้ตกลงกันเป็นฉันทามติว่าเราจะเรียนกันสิบเรื่องโตๆแต่ละเรื่องเพื่อตอบคำถามอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้นะ
ค่ะ
ผมก็ไป พิมพ์ออกมา
ค่ะ
แล้วก็ช่วยทำการบ้านว่าเออแต่ละเรื่องเนี่ย มันควรจะอ่านหนังสืออะไรบทไหนอย่างไรเราก็เพราะเราอ่านมาก่อนอันนี้อันนี้ให้เขาลำบากนี่เราก็แนะนำ ก็ใส่ลงไป
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ เอามาแจก แล้วก็ตกลงกันด้วยว่าเราจะวัดผลกันยังไง ก็ตกลงกัน
อืม
เราควรจะมี midterm ไหม
ค่ะ
หรือเราจะสอบไล่อย่างเดียว
final เลยทีเดียวค่ะ
อ่า เขาก็ถามว่ามันต่างกันตรงไหนผมก็ว่าเออมันต่างกันตรงไหน ถ้ามี
<laughs>
midterm สักครั้งสองครั้งเนี่ย มันมีข้อดีอะไรเขาก็ถกกัน
ค่ะ
ว่าเออการมี midterm เนี่ยมันทำให้เรากระตุ้นให้เราอ่านหนังสือมีจะมีคนพูดกระตุ้นให้เราว่าเราพร้อมไหม หรือบางทีบางคนเนี่ยเพลินเพลินไปหน่อยเรียนไปเรียนมาเอาสอบไล่แล้วโอ้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตั้งแต่ต้นจนจบกลับตัวไม่ทันถ้าจะถูกกระตุ้นท่านหน่อยถูกประเมินและรู้คะแนนรู้ว่าอาจารย์เขาดูแล้วเรามีความรู้ระดับไหนเราต้องเร่งเราต้องศึกษาเราต้องอะไรต่ออะไร
อืม
มันจะกลับตัวได้ดีกว่าอ่ะบางคนก็ว่าอย่างนั้นบางคนบอกไม่เอาละเอาสุดท้ายเขาก็ถกกัน
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเขาตกลงเป็นยังไงก็เอากันอย่างนั้น
ค่ะ
ตกลงนั่นก็เป็นวิธี ในเอาไลน์ก็ก็ก็จบอย่างที่เล่าให้ฟัง
ค่ะอาจารย์คะนิดนึงทิ้งท้ายตรงนี้เด็กไทยโดยธรรมชาติเนี่ย ถ้าเข้าห้องเรียนแล้วเนี่ย จะนิ่งนะคะ จะเงียบจะคอยฟังเวลาอาจารย์ถาม ต้องมีฮีโร่เป็นคนตอบซึ่งเรานั่งเฉยๆเอาไว้ก่อน
แล้วก็จะซ้ำไอ้คนนั้นก็จะพูดอยู่เรื่อยๆ
เราเงียบเงียบ ใช่ค่ะอาจารย์แก้ปัญหานี้ได้ยังไงเพราะเพราะว่าถ้าไม่แก้ปัญหานี้เอาไลน์ที่ดีมันคงออกมาไม่ได้
คุณจำที่ผมบอกว่าผมแจกกระดาษได้ไหม
ค่ะ
การแจกกระดาษเนี่ย มันทำให้ไอ้คนที่จะเป็นฮีโร่ ก็ทำได้ก็คือเขียนในกระดาษของตัวเอง
อืม ค่ะ
คนที่คิดว่ายังไม่ค่อยกล้าจะพูดก็เขียนในกระดาษของตัวเอง แล้วผมบอกว่าไม่ต้องใส่ชื่อด้วย
อืม
ตกลงไม่ค่อยมั่นใจแต่พออาจารย์บอกว่าไม่ต้องใส่ชื่อเพราะผมไม่อยากรู้ว่าเป็นของใครอยากจะรู้ว่า คุณคิดอะไรก็เขียนลงไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาคิดอะไรได้แค่ไหนเขาก็เขียนลงไป แล้วเวลาเก็บกระดาษเราก็คละกันมา เขาก็จะรู้สึกสบายใจว่าเออเขาได้ผ่านการคิดและเขาก็ไม่ถูกหยาม
อืม ค่ะ
พอหยิบขึ้นมา พอคุณเจออันไหนที่กระดาษที่พอให้คนเขาช่วยอ่านอ่านมาโอ้ดี คุณรู้ไหมผมก็จะบอกโอ้อันนี้สุดยอดเลย อยากรู้จริงๆเปิดเผยตัวหน่อยได้ไหม
อ๋อ
ว่าอันนี้เป็นของใครที่แนะนำมาเนี่ยว่าเราต้องทำอย่างนี้เราต้องเรียนอย่างนี้ต้องตอบคำถามนี้ได้
ค่ะ
แต่คุณเริ่มบอกว่าโอ้โหอันนี้ดีมากๆเลยผมยังคิดไม่ค่อยถึงเลยเนี่ย อันนี้เป็นความคิดสุดยอดอยากรู้ว่าใครนะเป็นคนเขียนอันนี้คุณคิดว่ามีคนยกมือไหม
อืม
ยกครับยก
ยก <laughs>
เพราะคุณยกแล้ว มันมีแต่ทางบวกกับตัวคุณคุณได้เครดิตใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าคุณก็ชม แล้วเดี๋ยวอันนู้นก็ดีอันนี้ก็ดีอันอันนี้ไม่ดีมีไหมมี
มีค่ะ
คุณก็ลืมลืมไปดิคุณไม่ต้องพูดถึง
<laughs> ค่ะ
เทคนิคก็คือเริ่มที่ทำให้เขาเกิดความฮึกเหิมขึ้นทีละคนสองคนสามคนสี่คน มันเริ่มแล้วไม่ใช่ไอ้คนไหนจองพระเอกก็อยู่พระเอกอยู่คนเดียวคนอื่นก็เลยไม่กล้า
อืม
ทีนี้ล่ะใครพูดอะไรตอนตอนหลังจากนั้นใครทำอะไร ของดีอาจารย์ก็หยิบยกของไม่ดีอาจารย์ก็เฉยๆลืมๆไปแล้วมันก็จะลืมๆไปในห้องมันก็จะเหลือแต่
ค่ะ
ความคิดที่ที่ดีๆแล้วก็จะเริ่มมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
งั้นวันแรกเนี่ยก็สำคัญใช่ไหมครับ
ค่ะ